ด่วน ท้าวเวสสุวรรณวัดพระศิลาลอยอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาให้เลขเด็ด กันชัดๆงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้โชคแบบปังๆลุงวีพารวยจัดให้อย่าลืมจำให้แม่นลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยมาที่ วัดพระศิลาลอยนะครับอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา มาเพื่อไหว้ หลวงพ่อทันใจ และก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อขอพรขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย สำหรับชายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก่อนที่จะไปไหว้หลวงพ่อทันใจลุงวีถ่ายบรรยากาศภายในวัดให้ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับมีจุดเช็คอินเรียบร้อยในวัดนี้นะครับ วัดพระ ศิลาลอยนะครับหรือวัดกระนะครับตามที่ชาวบ้านเรียก ขานกันนะครับ จุดนี้นะครับลุงวีมาไหว้หลวงพ่อทันใจ เพื่อขอพรขอโชคขอลาภนะครับ ให้สม ดังความตั้งใจที่ลุงวี เอาเลขเด็ดไปฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ ถือว่าใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้นะครับ ลุงวีไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไป บูชา ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เพื่อขอเลขเด็ดจากท่านนะครับ ครับก่อนที่จะขอเลขเด็ดเรามาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ไปพร้อมๆกันนะครับโดยการตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโตเวสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานนะครับ เพื่อขอเลขเด็ด จากท้าวเวสสุวรรณ แห่งวัดพระศิลาลอยนะครับ เดี๋ยวลุงวีจะทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ จาก ท้าวเวสสุวรรณนะครับเรามาตามลุ้นกันว่าถ้าวันนี้ท้าวเวสสุวรรณ วัด พระศิลาลอยหรือวัดกระที่ชาวบ้านเรียกขานกันนะครับว่าจะให้เลขอะไรกับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ลุงวีทำการเสี่ยงโชคโดยการขอ จากท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ อธิษฐานขอเรียบร้อยนะครับได้มาแล้วนะครับธูปตัวเลข เดี๋ยวลุงวีจะจุดและเราลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เลขอะไร นะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีพารวยจัดหามาให้ถือว่าใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ฝากกด Subscribe และกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ และกด กระดิ่งไว้นะครับลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาอย่างท่านไม่ต้องออกไปไหนให้เสียเวลานะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ออกไปก็ลำบากในการเดินทางรอลุงวีอยู่ที่บ้านนะครับลุงวีอัปโหลดเลขเด็ดๆฝาก ทุกงวดนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ มาแล้วครับตัวแรก เป็นเลขแปดนะครับเป็นเลขแปด เห็นกันชัดๆนะครับ ธูปกำลังจะแตกผ่ากลางไม่แน่ใจว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ แต่มาแล้วเลขแปดนะครับเรามาลุ้นตัวที่สองกันนะครับ เลขแปดนะครับ มาให้เห็นกันชัดๆนะครับ ที่นี่ วัดพระศิลาลอยนะครับหรือวัดกระ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ เรามาบูชาหลวงพ่อทันใจแล้วก็มาขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวกำลังมาอีกตัวที่สองนะครับ กำลังจะมา เรามาตามลุ้นกันนะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับเป็นเลขเก้า แปดเก้าเก้าแปดเลข เก้ากับเลขหกเป็นเลขเดียวกันนะครับ ใครจะซื้อเป็นหกแปดแปดหกก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ในทูปตัวเลขตรงนี้เห็นอยู่แปดเก้านะครับ ตัวที่สาม นะครับแปดเก้า ตัวที่สามเรามาลุ้นกันนะครับ กำลังจะมานะครับกำลังจะมาโผล่มานิดนึงแล้วนะครับ เรามาดูว่าเป็นเลขอะไร นะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ มาแล้วนะครับเป็นเลขสาม เลขสามหรือเลขแปดใกล้เคียงนะครับ แปดเก้าสามหรือแปดเก้าแปดนะครับถือว่าใกล้เคียง นะครับเลขแปดกับเลขสาม ดูใกล้เคียงเพราะอยู่ขอบทูบนะครับ แปดเก้าสามหรือแปดเก้าแปดนะครับ เลขที่ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดพระศิลาลอย ให้ในวันนี้นะครับในงวดนี้ที่จะถึงนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แปดเก้าแปดหรือ แปดเก้าสามนะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครจะมองเป็นเลขอะไรนะครับ ลุงวีเดินรอบๆนะครับไปเห็นต้นสาระนะครับ ก็เห็นท้าย เลขประทัดนะครับ อยู่ที่ต้นสาระนะครับแปดห้าและก็สองเก้าสามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ